ออมหุ้น EP 19 สรุป Highlight เดือนพฤศจิกา 2025 KBank Mint BCP ประกาศซื้อหุ้นคืน ทั้ง 3 บริษัทเนี่ยอยู่ในเซ็ต50 โดยธนาคารกสิกรไทยประกาศซื้อหุ้นคืนไม่เกิน 47.39 ล้านหุ้น วงเงินไม่เกิน 8,800 ล้านบาท มิ้นท์ประกาศเข้าซื้อหุ้นคืน 23 ล้านหุ้น วงเงินไม่เกิน 500 ล้านบาท BCP ประกาศซื้อหุ้นคืนวงเงินไม่เกิน 3,800 ล้านบาท ระยะเวลา 3 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 2568 ไปจนถึง 2571 โดยจะดำเนินการซื้อหุ้นคืนครั้งแรกในปี 2568 ด้วยวงเงินไม่เกิน 1,100 ล้านบาท และจำนวนหุ้นซื้อคืนไม่เกิน 29.5 ล้านหุ้น CRG หรือ Central Restaurant Group ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชน หรือเซ็นเทล เข้าไปซื้อหุ้นของบริษัท Miracle Planet จำกัด เจ้าของแบรนด์ Lucky Suki และ Lucky Barbecue โดยเป็นการลงทุนมูลค่า 940 ล้านบาท เพื่อถือหุ้น 40% หลังจากที่ประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว Lucky Suki ก็มอบของขวัญให้กับลูกค้า Lucky Suki และ Lucky Barbecue ทันที โดยมอบส่วนลด 15% สำหรับซื้อสินค้าในเครือ CRG ต่างชาติเทขายหุ้นไทยในเดือนพฤศจิกามากกว่า 12,000 ล้านบาท จากความกังวลต่อเศรษฐกิจภายในประเทศของไทย ทั้งสถานการณ์น้ำท่วมที่อยุธยาและภาคใต้ โดยเฉพาะที่หาดใหญ่ ที่มีผู้ประสบภัยจำนวนมาก และผู้เสียชีวิตหลักร้อยราย พวกเรา OhAeWay ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต และเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายๆนี้ได้โดยเร็วค่ะ เดือนพฤศจิกาเราเติมเงินเพิ่มไป 5,000 บาท รวมตอนนี้เติมเงินไปแล้วทั้งหมด 60,000 บาท ที่เป็นเงินออกจากกระเป๋าเราจริงๆ ไม่รวมปันผลกับดอกเบี้ย มีซื้อหุ้นเพิ่มดังนี้ หุ้นตัวที่ 5 สีฟ้า 28 หุ้น หุ้นตัวที่ 2 สีชมพู 300 หุ้น หุ้นตัวที่ 3 สีเขียว 25 หุ้น และซื้อหุ้นตัวที่ 6 สีม่วง 400 หุ้น แล้วก็บันทึกรายละเอียดการซื้อหุ้น ระบุวันที่ซื้อ ราคาที่ซื้อ จำนวนหุ้น ค่าฟรี แวต และรวมทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ วันที่ 28 พฤศจิกา เซ็ตปิดที่ 1,256.69 จุด สรุปพอร์ต ณ วันที่ 28 พฤศจิกา 2025 ทั้งพอร์ตขาดทุนอยู่ 10.25% และมีเงินสดที่ยังไม่ได้ซื้อหุ้นเหลืออยู่ 22.48 บาท เปรียบเทียบเดือนพฤศจิกากับเดือนตุลา พอร์ตก็ยังติดลบเช่นเดิม
ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ